ตัว target ของเชลซีอย่างโอลิเซ่เนี่ยล่าสุดค่ะ เหมือนเหมือนจะจีบเขาอะเหมือนแบบจะจีบผู้หญิงแล้วเขาเปิดตัวแฟนว่าเขาไม่เลิกกันอะ
เออ ช็อกเลย
เปิดตัวต่อสัญญาเรียบร้อยนะคะโอลิเซ่ค่ะหักอกเชลซีต่อสัญญากับคริสตัลพาเลซไปอีก สี่ ปี
อืม
มี
อ้าวเซ็นซะ
รูปหวานชื่นออกมา อันนี้เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเชลซีค่ะ ที่อยากได้มาร่วมทีมด้วยว่ารายงานตอนนั้นคือจะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์
ครับ
แต่สถานการณ์พลิกผันค่ะ เมื่อเขาไปเปิดตัวต่อสัญญากับคริสตัลพาเลซก็แฟนเชลซีก็บอกไม่เป็นไร move on ได้
หน้าโอลิเซ่เหมือนโดนบังคับมากเลย
หาใหม่
เซ็นก่อน ปีหน้าค่อยว่ากัน เพราะ สามสิบห้าเนี่ยมันถูกไปน้อง เชลซีจะมาซื้อทั้งที
ค่าฉีกสัญญา
ไม่มีใครขายหรอก
เออ
ดูหน้า
ดูนะ คุณไปหาว่าเขาทำหน้าไม่เต็มใจ
ก็ดูหน้ามันดิ
เออ แต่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  The Mirror รายงานบอกว่าค่าเหนื่อยโอลิเซ่ได้เท่าไหร่หรือปะ
เท่าไหร่
ขึ้นเป็นหนึ่งแสนปอนด์
อ๋อก็ต้องให้ก่อนแล้วไม่ไม่แหมไฟพาเลทก็ให้
ก็เลยต่อ
ผมเป็นผมผมให้แสนห้าเด้อเพราะว่าไม่งั้นขายสามห้าไง
จริง ไม่งั้นเออ ใช่ขายไปสามห้าไม่คุ้ม
คุณผู้ชมนึกออกว่าการต่อสัญญามันคือการเพิ่มมูลค่าไม่นั้น release cost หรือว่าค่าฉีกสัญญาเขาอยู่ที่
เออ
สามสิบห้า เขาเขาไม่คิดว่าจะดังเร็ว แต่ทีเนี้ยสมมติว่าปีหน้าเชลซีจะกลับมาใหม่
ใช่
อีกรอบหนึ่งคราวนี้คือ ห้าสิบบวกอยู่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหม